สวัสดีครับ อยู่กับผม Tall Building นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ เป็นเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนที่ผู้ชมดูดาบพิฆาตอสูร ผู้ชมเคยสังเกตฉากพวกนี้ไหม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเป็น 3 รูปนะ ตอนที่เรนโงคุกำลังคุยกับพ่ออยู่ที่บ้าน กับตอนที่โยริอิจิกำลังนั่งคุยกับทันจิโร่ และตอนที่มุอิจิโร่กำลังนั่งคุยกับทันจิโร่ ผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ ว่าทั้ง 3 รูปนี้มันมีอะไรที่ต่างกัน ผมจะให้เวลาผู้ชมสังเกต 10 วินะครับ 10 วินาทีผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันของรูปพวกนี้คืออะไร นั่นก็คือการวางดาบนะครับ จะเห็นได้ว่าในขณะที่เรนโงคุกำลังนั่งคุยกับพ่อของเขา เรนโงคุเขาได้วางดาบเอาไว้ที่ด้านขวานะครับ และก็เช่นกันนะครับ โยริอิจิในขณะที่กำลังนั่งคุยกับทันจิโร่เขาก็ได้วางดาบเอาไว้ที่ข้างขวาเหมือนกันนะ แต่ทำไมมุอิจิโร่ในขณะที่เขานั่งคุยอยู่นั้นทำไมเขาถึงวางดาบเอาไว้ด้านซ้าย ถ้าหากผู้ชมสงสัยคลิปนี้มีคำตอบครับ ผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าอัตราส่วนของคนที่เกิดมาแล้วจะถนัดมือข้างขวา มันมีมากกว่าคนที่จะถนัดมือข้างซ้ายนะ มันจึงทำให้นักดาบแล้วก็ซามูไรส่วนใหญ่ เขาจะใช้มือขวาในการจับดาบนะครับ และการที่ใช้มือขวาในการจับดาบ มันจะต้องทำให้ปอกดาบไปอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถึงจะชักดาบออกมาได้ถนัดมากกว่า ผู้ชมลองคิดภาพดูนะ ถ้าถนัดมือขวา แล้วปอกดาบไปอยู่ด้านขวา ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะชักดาบออกมาได้ยากกว่านะ นั่นแหละครับ จึงต้องเก็บปอกดาบไว้ด้านซ้าย เพราะนอกจากจะสะดวกในการชักออกมาแล้ว มันง่ายกว่านะครับ เพราะมันจะทำให้ซามูไรคนนั้นพร้อมเข้าสู่ท่าต่อสู้ได้เลยทันที เพราะแค่ในชั่วพริบตาก็สามารถที่จะชักดาบออกมาจากปอก และพร้อมต่อสู้ได้เลย และด้วยเหตุนี้นี่แหละครับ จึงทำให้พวกนักดาบและก็พวกซามูไรได้สร้างบรรทัดฐานที่เป็นมารยาทขึ้นมาหนึ่งอย่างนะ นั่นก็คือการวางดาบแล้วก็การเก็บดาบ จากภาพที่เรนโงคุกำลังคุยกับพ่อ และก็โยริอิจิที่กำลังนั่งคุยกับทันจิโร่ ทั้งสองได้วางดาบเอาไว้ด้านขวามือนะ นั่นก็เพราะว่าพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรนะครับ เพราะถ้าหากซามูไรหรือนักดาบคนไหน วางดาบไว้ขวามือในขณะที่พูดคุยอยู่ มันแสดงให้เห็นว่าเขากำลังไว้ใจคนคนนั้นนะ และจะไม่โจมตีใส่ เช่นอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ทำงาน ก็จะวางดาบเอาไว้ทางขวาเอาไว้ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในทางตรงกันข้าม หากนักดาบหรือซามูไรคนไหน วางดาบไว้ด้านซ้ายในขณะที่สนทนาอยู่ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้ไว้ใจคนคนนั้นนะครับ ที่วางดาบเอาไว้ด้านซ้ายก็เพราะว่ามันสามารถพร้อมที่จะเข้าสู่ท่าโจมตีได้เลยนะ เพราะเพียงแค่หยิบปอกดาบขึ้นมาแล้วก็ชัก แค่นั้นก็โจมตีได้แล้ว แต่ในการวางดาบไว้ด้านซ้าย มันไม่ได้แปลว่าซามูไรคนนั้นจะไม่ไว้ใจคู่สนทนาเสมอไปนะ บางทีเขาก็อาจจะคิดว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับ อย่างเช่นตอนแรกเรนโงคุกับโยริอิจิมันอยู่ในบ้านใช่ไหม นั่นแหละครับ มันเป็นสถานที่ปลอดภัยนะ แต่สถานที่ที่มุอิจิโร่คุยกับทันจิโร่อยู่ มันไม่ใช่บ้านนะครับ จึงไม่แปลกเลยที่มุอิจิโร่มันจะระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลานะ เพราะถ้าหากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จะได้พร้อมโจมตีได้ทันที แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆนั่นแหละครับ เพราะในขณะที่คุยอยู่นั้น อยู่ๆก็มีอสูรโผล่ขึ้นมานะ และมุอิจิโร่ก็สามารถที่จะจับดาบขึ้นมาโจมตีได้เลยทันที แบบในคลิปนะ
ปราณหมอก กระบวนท่าที่สี่ ผ่าสายหมอก
เป็นไงกันบ้างครับ พอเอาคลิปของมุอิจิโร่มาประกอบ ผู้ชมพอจะนึกภาพออกไหม ว่าการวางดาบไว้ด้านซ้าย มันทำให้นักดาบคนนั้นพร้อมที่จะเข้าสู่สถานะการต่อสู้ได้ไวขนาดไหน จะต่างจากนักดาบที่วางดาบไว้ด้านขวานะครับ เพราะในขณะนั้นนักดาบคนนั้นอาจจะกำลังสบายใจ หรือกำลังไว้ใจอยู่ จึงวางดาบไว้ทางขวา เพื่อแสดงว่ายังไงก็จะไม่โจมตีคนคนนั้นเด็ดขาด และนี่แหละครับ คือมารยาทของนักดาบที่เขาปฏิบัติต่อกันนะ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ คลิปนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เรื่องมารยาทของซามูไรนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หากดูแล้วชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผู้ชมคนไหนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย